สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชการจันสุริ เป็นนิสิตคณะเภสัชศาสตร์ ชั้นปีที่ 4 จากมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมมักจะมีคนที่ง่วงตลอดเวลาทั้งที่นอนเพียงพอแล้ว หรืออาจจะรู้สึกซึมอ่อนเพลียเกือบจะตลอดเวลา อาการดังกล่าวเกิดจากโรคร้ายแรงหรือเปล่า หรือมีสาเหตุมาจากอะไร เราไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรคดังกล่าวกันก่อนนะคะ โรคที่มีอาการง่วงตลอดเวลาหรือรู้สึกนอนไม่พอ เรียกว่าโรคนอนเกินหรือ hypersomnia ค่ะ ซึ่งมักจะเกิดกับเพศหญิงมากกว่าเพศชาย และจะเกิดกับวัยรุ่นหรือวัยเริ่มทำงานโดยส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่งโรคดังกล่าวไม่ได้เกิดจากนิสัยเกียจคร้าน บุคลิกภาพส่วนตัว แต่เกิดจากโรคทางกายและทางใจค่ะ ซึ่งผู้ป่วยจะต้องมีอาการดังนี้ จึงจะถือว่าเป็นโรคนอนเกินค่ะ ง่วงนอนอย่างน้อย 3 วันต่อสัปดาห์ โดยมีอาการติดต่อกัน 3 เดือนขึ้นไปค่ะ โดยไม่สามารถฝืนตัวเองให้ตื่นได้ ถึงแม้ว่าจะนอนเพียงพอแล้ว นอนหลับเป็นเวลานาน โดยส่วนใหญ่จะนอนมากกว่า 10 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ มีการงีบหลับตอนกลางวันหลายครั้ง โดยมักจะเกิดกับเวลาที่ไม่เหมาะสมสำหรับการนอน เช่น เวลารับประทานอาหาร ขณะทำงาน หรือระหว่างบทสนทนาค่ะ ซึ่งการงีบหลับไม่สามารถช่วยให้การง่วงนอนหายไปได้ค่ะ มีอาการงัวเงียมากหลังตื่นนอนในตอนเช้า ตื่นยาก หรือมีอาการงัวเงียหลังจากตื่นจากงีบกลางวัน โดยหลังจากตื่นมักมีความรู้สึกเพลียหรืออารมณ์หงุดหงิดค่ะ อาการอื่นๆ เช่น หงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กน้อย คิดช้าทำช้า รวมถึงมีอาการวิตกกังวลหรือซึมเศร้าร่วมด้วยค่ะ โรคนอนเกินเกิดได้จากหลายสาเหตุดังนี้ค่ะ ข้อ 1 เกิดจากพฤติกรรมการนอน การใช้ยา หรือโรคร่วมบางอย่าง ตัวอย่างเช่น การอดนอนหรือนอนหลับไม่เพียงพอเป็นระยะเวลานาน ทำให้ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ โรคร่วมบางอย่าง เช่น โรคพาร์กินสัน โรคนอนกรน ซึ่งจะมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ โรคทางจิตใจ เช่น โรคไบโพล่า โรคซึมเศร้า เป็นต้นค่ะ การใช้ยาบางชนิด เช่น ยานอนหลับ ยารักษาโรคพาร์กินสัน หรือโรคทางจิตเภทค่ะ ข้อ 2 เกิดจากกรรมพันธุ์ หรือความผิดปกติของสารเคมีหรือสารสื่อประสาทในสมอง ตัวอย่างเช่น สารโดปามีน หรือสารเซโรโทนิน เป็นต้นค่ะ ข้อ 3 เกิดจากกลุ่มโรคที่มีอาการง่วงนอนมากผิดปกติ เช่น โรคลมหลับ ซึ่งจะมีอาการง่วงนอนตลอดเวลา ร่วมกับมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง คอตก กลุ่มอาการเจ้าหญิงนิทรา ซึ่งเป็นโรคที่มีอาการง่วงนอนอย่างรุนแรง บางรายอาจจะนอนมากกว่า 20 ชั่วโมงต่อวัน แต่เป็นโรคที่พบได้น้อยค่ะ และข้อ 4 การเกิดโรคนอนเกินโดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด หรือเรียกว่า idiopathic hypersomnia ค่ะ หลังจากรู้สาเหตุของโรคนอนเกินกันไปแล้ว เรามารู้จักผลเสียของการเป็นโรคกันดีกว่าค่ะ ข้อ 1 สมองล้าหรือทำงานช้า ทำให้คิดอะไรไม่ออก เฉื่อยชา ไม่อยากขยับร่างกาย ทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกไม่ถูกใช้งาน ส่งผลให้อาจเกิดโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหรือกระดูกได้ค่ะ ข้อ 2 โรคอ้วน โดยเกิดจากการที่นอนเยอะเกินไป ทำให้ระบบเผาผลาญทำงานลดลง ส่งผลให้เกิดการสะสมของไขมัน ซึ่งอาจทำให้เกิดโรคร่วมบางอย่าง เช่น โรคไขมัน ความดัน เบาหวาน เป็นต้นค่ะ ข้อ 3 การมีบุตรยาก เนื่องจากรอบเดือนหรือฮอร์โมนของผู้หญิงจะเป็นปกติต่อเมื่อได้รับการพักผ่อนอย่างพอดีค่ะ ข้อ 4 อายุสั้นลง เนื่องจากคนที่นอนนานๆ ไม่ได้ขยับร่างกาย จะทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายไม่เพียงพอค่ะ และข้อ 5 อาจเกิดโรคซึมเศร้า เนื่องจากการนอนเยอะทำให้สารแห่งความสุข นั่นคือสารเซโรโทนิน และสารเอนโดรฟิน ผลิตน้อยลงค่ะ จากที่กล่าวไปข้างต้น ทุกคนคงจะเห็นว่าโรคนอนเกินส่งผลรบกวนต่อการใช้ชีวิตประจำวัน โดยหากเป็นโรคนอนเกิน ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายมากมาย ดังนั้นเราจึงควรป้องกันไม่ให้เกิดโรคดังกล่าว แต่เนื่องจากโรคนอนเกินไม่สามารถป้องกันได้ จึงจะต้องใช้วิธีการลดความเสี่ยงโดยการปรับพฤติกรรมดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ตั้งเวลาในการนอนไม่ให้เกิน 4 ทุ่ม เพื่อให้ร่างกายได้รับฮอร์โมนดีๆต่างๆอย่างเต็มที่ และฮอร์โมนจะช่วยให้หลับได้ดีขึ้น รวมไปถึงทำให้ร่างกายสามารถซ่อมแซมฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ ข้อ 2 กำหนดตารางเวลาในการเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาเดียวกันในทุกๆวัน ติดต่อกัน 28 วัน เพื่อให้ร่างกายสร้างนาฬิกาตัวเองขึ้นมาใหม่ จะทำให้สามารถตื่นด้วยตัวเองอย่างสดชื่นค่ะ ข้อ 3 จัดห้องนอนให้โปร่งและมีอากาศถ่ายเท เนื่องจากร่างกายที่ไม่ได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอจะทำให้สมองเสื่องซึมและรู้สึกง่วงตลอดเวลาค่ะ ข้อ 4 หลีกเลี่ยงการนอนกลางวัน หรืองีบไม่เกิน 1 ชั่วโมง เนื่องจากการนอนตอนกลางวันมากเกินไปจะทำให้ไม่สามารถนอนหลับได้ในตอนกลางคืนค่ะ ข้อ 5 งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และคาเฟอีนก่อนเข้านอนประมาณ 4-6 ชั่วโมงค่ะ ข้อ 6 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อทำให้ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดให้มากขึ้น แต่ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายภายใน 2 ชั่วโมงก่อนนอน เพราะจะทำให้นอนหลับได้ยากค่ะ จากที่ดิฉันได้อธิบายไปทั้งหมด ทุกคนคงจะได้รู้จักโรคนอนเกิน รวมถึงวิธีการลดความเสี่ยงในการเป็นโรค ซึ่งดิฉันหวังว่าทุกคนจะได้ลองนำวิธีดังกล่าว ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน เนื่องจากหากเป็นโรคนอนเกิน จะส่งผลต่อทั้งชีวิตประจำวัน การเรียนหรือการทำงาน และยังส่งผลเสียต่อสุขภาพเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถป้องกันโรคได้ แต่ก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรค โดยการปรับพฤติกรรมได้นะคะ และหากท่านใดมีข้อสงสัยอยากซักถาม หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถปรึกษาเภสัชกรออนไลน์ ได้ที่ Line ID หรือ QR Code ข้างต้นนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ